ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงของ Market Signal นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปี ห้าแปด แบบนี้หลายคนแอบลุ้นในใจลึกๆนะคะ ว่าจะถึง หนึ่งพันสามร้อย หรือไม่ แต่ดูท่าแล้วแอบหวังยากหรือเปล่า วันนี้มาหาคำตอบกันนะคะ กับพี่วิกิตธีระวรรณรัตน์และพี่เอกธนรัตน์อิสรากุลนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานด้านหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่วิกิตค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอกค่ะ
สวัสดีครับ
หวังยากไหมคะ พันสามร้อย หลายคนอยากลุ้นให้มันถึงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มเงียบๆละ ยกเว้นเรื่องของ สี่จี ที่ยังคงมีประเด็นอยู่นิดหน่อย พี่วิกิตมองยังไงบ้าง
ก็น่าจะถึงนะครับในตรงโซนบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย
ค่ะ
แล้วก็พอเปิดต้นปีมาเนี่ยค่อยมาว่ากันใหม่
อืม อืม
ว่าดัชนีหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้มันจะ rebound ไปได้ไกลสักแค่ไหน
ค่ะ
นะครับในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยในปีนี้ทั้งปี
อืม อืม
นะครับขึ้นไป peak ก็อยู่ในช่วงประมาณเดือนสี่เดือนห้า
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตลาดก็ปรับตัวลดลงมาไล่กันมาโดนทุกกลุ่ม
อืม อืม
นะครับคือปีนี้เป็นปีที่ผลตอบแทนตลาดเนี่ยติดลบ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยผมว่ากลุ่มพลังงานอาจจะโดนมาเล็กๆก่อน
อืม อืม
ไล่มาถึงกลุ่มแบงค์
ค่ะ
นะครับโดนถล่มอย่างหนัก
อืม
ซึ่งเหนือความคาดหมายแล้วก็นักลงทุนต่างชาติเองก็ฝากหุ้นไว้กับเราเยอะ
ค่ะ
นะครับมาเป็นปีที่สามแล้ว
อืม
นะครับคือขายเอาไว้แล้วก็ยังไม่ยอมไม่ยอมมาซื้อกลับไปสักที
อืม
ไล่มาจนถึงกลุ่มบ้านก็โดนเทลงมาอีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พอมาในช่วงประมาณเดือนแปดเดือนเก้าก็เป็นกลุ่มน้ำมันนะครับที่ปรับตัวลดลงมาแรงประกอบกับผลประกอบการที่ออกมาผิดหวัง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ทำให้หุ้นทุกตัวหลายๆกลุ่มในในกลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยเป็นกลุ่มที่ฉุดดัชนีลงมา
ค่ะ
จนหลุดจากบริเวณแนวรับแรกของปีก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
คือตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเทรนของตลาดลูกใหญ่ที่เป็นเทคนิคอลเนี่ยเสียไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มาหลุด หนึ่งพันสามร้อย อีกนะครับมาเจอกันที่
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ที่ทุกคนก็มองว่าน่าจะรับอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าโดยโมเมนตัมแบบแล้วแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเทคนิคอลเองก็แนวรับก็คงจะลดลงมาเรื่อยๆแหละ
อืมอืม
นะครับปีหน้าคงจะต้องมาเจอกันอีกทีหนึ่งดูว่าบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยจะหลุดลงมาลึกแค่ไหน
ค่ะ
นะครับแต่ผมไม่ได้มองว่าดัชนีเนี่ยจะหลุดลงมาลึกแล้วก็เสียรูปแบบไปเยอะ
อืม อืม
นะครับเราคงจะให้น้ำหนักกับการเลือกหุ้นเป็นตัวมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ผ่านมากับในเรื่องของตัวผลการประมูลตัว สี่จีนะครับก็เห็นชัดครับว่า
อืม
ในกลุ่มมือถือเองเนี่ยโดนขาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่เคยเรียนว่ารอให้มันชัดเจนก่อนแล้วค่อยซื้อไม่สาย
อืมอืม
คือยอมซื้อแพงนะครับคือพยายามเบรกเอาไว้อยู่ก่อนหน้าถ้าใครติดนะครับผมเชื่อว่าระยะเร็วๆเนี่ยต้องมี
อืม
rebound
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Advance ดี แท็ก True Jazz นะครับ
ค่ะอืม
rebound แน่เพียงแต่ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเพราะว่าหนึ่งก็คือข่าวร้ายจบนักวิเคราะห์ปรับประมาณการกำไรลงเรียบร้อยแล้วก็ถ้าดูจากตัวมูลค่าใบอนุญาตที่เขามีอยู่ในมือนะครับไม่ว่าจะ
ค่ะ อืม
Advance ที่ได้คลื่นใหม่เข้ามาเพิ่มและของเก่าที่มีอยู่
อืม
ดี ซี เอฟ กลับมาเนี่ยนะครับสิบปียี่สิบปีที่ยังมีลูกค้าอยู่ในมือ กำไรปีหน้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะนะครับยังอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
สามหมื่นห้าพันดังนั้นแล้วเนี่ยปันผลระหว่างการที่
อืม
Advance จะจ่ายจะอยู่ที่ประมาณหกบาทสี่สิบในของปีนี้ปีหน้าเองก็น่าจะอยู่ประมาณสักสิบกว่าบาทคิดเป็นผลตอบแทนก็น่าอยู่ประมาณปีนี้
อืม ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้าประมาณ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
จากราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆตรงเนี้ย
อืม
ผมว่าน่าซื้อสวน
อืม
นะครับเอาเป็นว่ามองในเรื่องของตัวกลุ่มนี้เองก็รับข่าวร้ายลงไปเยอะนะครับแล้วก็จบละข่าวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นหลายคนอาจจะมอง
ค่ะ
underweight มองขาย
อืม
นะครับแต่ผมว่าอย่างน้อยคนที่ติดหุ้นมีโอกาสได้ทำ short against port แน่ถ้ามัน rebound ขึ้นมา
อืม อืม ฟังดูแบบนี้ฟังแล้วก็อุ่นใจขึ้นมาได้นิดนึงนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยที่ก่อนหน้านี้อาจจะถูก ทิ้งดิ่งลงมาแรงด้วยกลุ่มสื่อสาร ถ้าพี่วิกิตบอกว่ากลุ่มสื่อสารมีโอกาส rebound ได้เนี่ยทางเทคนิคแล้วหุ้นไทยน่าจะมี upside จากระดับปัจจุบันอีกเท่าไหร่คะพี่เอกคะ
โอเคนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวชาร์ตแล้วกันนะครับว่าตำแหน่งที่ตลาดเนี่ยปัจจุบันอยู่ประมาณแถวสัก
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดเนี่ยนะครับในเชิงของตัว
ค่ะ
chart indicator เป็นยังไงบ้างนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นหรือจะลงนะครับซึ่งผมทำไว้ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด
อืม
สาม ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือว่าภาพที่ตลาดเนี่ยมันลงมาจากภาพเซตเนี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ตำแหน่งของภาพของตัวอย่าง
ค่ะ อืม
indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันกำลังตอบโจทย์ว่าภาพมันอยู่ใน oversold นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยลงมาระดับประมาณ
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ สามสิบเนี่ยนะครับเคยเกิดขึ้นเนี่ยน้อยมากเลยนะครับถือว่าภาพเนี่ยถูกขายลงมาเยอะ
อืม อืมอืม ค่ะ
นี่ภาพแรกนะครับภาพที่สองเนี่ยนะครับก็คือในแง่ของการฟอร์มตัว
อืม
นะครับของตัวภาพดัชนีนะฮะเห็นได้ว่าเริ่มเป็นลักษณะของการเรียกว่ายืนไม่ทำ new low แล้วนะครับดังนั้นภาพตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับตัว
ค่ะ อืม
candlestick หรือกราฟแท่งเทียนเนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงภาพสัญญาณการกลับตัวระยะสั้นนะครับหรือเขาเรียกว่าภาพตัว
อืม
bullish harami
ค่ะ
นะครับทรงอย่างนี้เองนะครับเทรนเนี่ยมีโอกาส
อันนี้ที่เป็นแม่ลูกแม่ลูกใช่ไหมคะ
ใช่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 มีโอกาสที่จะเห็นการขึ้นนะครับในภาพรายสัปดาห์นะฮะ
อ่า อืม ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นในเชิงบวกประเด็นที่สองนะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่สามที่ดูคือว่าในแง่ของการลงมาของดัชนีขาเนี่ยมันทำ new low แต่
อืม
indicator เนี่ยมันกำลังเริ่มยกขึ้น
อืม
นะครับเป็นภาพเขาเรียกว่าสัญญาณเตือนว่าการลงมาขาเนี้ยมันอยู่ในช่วงปลายทางแล้ว
ค่ะ
มีโอกาสที่เห็นการกลับตัวดังนั้นสามอย่างตรงนี้เองเนี่ยเท่าที่ดูจากภาพตัวดัชนีเนี่ย
อืม
ก็เลยมองว่ามีลุ้นมีโอกาสที่จะเห็นการฟื้นตัวกลับ
มีลุ้น โอเค
นะฮะ
นั่นคือในมิติของภาพใหญ่ของ Set Index นะคะ
ใช่
ซึ่งแน่นอนว่าเวทใหญ่ๆของน้ำหนักบ้านเราเนี่ยยังคง ต้องคาดหวังในกลุ่มใหญ่ๆ อย่างสื่อสารพลังงาน
ครับ
แต่พลังงานเนี่ยราคาน้ำมันช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าลงมาแรงเหมือนกัน
ใช่ อืม ครับ
เริ่มเริ่มจะยืนได้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแบบนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณเชิงบวกสนับสนุนมากน้อยขนาดไหน
ใช่ ถูกต้องครับ อ่า นะครับเรามาดูชาร์ตแล้วกันนะครับว่ากลุ่มน้ำมันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ผมขอยกตัวอย่างของตลาดตัวเวสเท็กซัสมาให้ดูนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยมันเทรดอยู่ระดับ สามสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรลนะครับซึ่งอันนี้ทำชาร์ตมาย้อนหลังเนี่ยหลายๆปีเลยนะครับ
อืม
คืออยากรู้ว่ากรอบของราคาน้ำมันเนี่ยมันเคยลงไปถึงจุดต่ำสุดตรงไหน มันถึงจะเล่นกลับนะครับปรากฏว่าภาพของราคาน้ำมันเนี่ยในแต่ในอดีตเนี่ยนะฮะมันเคยลงมาถึงระดับ
ค่ะ อืม
สามสิบเอ็ด เหรียญต่อบาร์เรล
ค่ะ
ช่วงมาสักปี สองพันสาม
อืมอืม
นะครับเคยลงมา low มาสัก สามสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรล ช่วงปี
ค่ะ
ศูนย์แปด
อืม
และปัจจุบันนี้มันก็ลงมา test กรอบล่างอีก
อืม อืมอืม
นะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มเห็นสัญญาณการเขาเรียกว่าเด้งกลับจากการลงมาที่ระดับกรอบล่างของราคาน้ำมันดิบ
อืม โอเค อันนี้เป็น catalyst ของเรื่องของน้ำมัน
ใช่ครับ
พี่วิกิตมองตรงกันไหมคะว่าน้ำมันน่าจะลงมาพอแล้ว
ผมเกรงว่าน้ำมันจะมี new low ในปีหน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อย่างที่ทุกคนตามข่าวกันว่า
อืม อืม ค่ะ
อเมริกาเองมีการผ่านกฎหมายในเรื่องของแบนการส่งออกน้ำมันเป็นครั้งแรกในรอบ
อืม
สี่สิบ ปี
อืม
ซึ่งถ้ามองอย่างเงี้ยนะครับ Morgan Stanley มองราคาน้ำมันดิบที่เคยก่อนหน้าใช้สมมติฐานว่าปีหน้าน่าจะยืนได้เหนือ ห้าสิบ ผมว่าคงต้องมีการปรับลง
ค่ะ
อย่าง Goldman Sachs ที่มองประมาณ
อืม
ยี่สิบ เหรียญก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้
อืม
แต่ก็อย่าไปใส่ใจเยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาน้ำมันดิบที่ลงมันน่าจะเป็นบวกกับในเรื่องของการบริโภคในประเทศ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งที่ดูจะได้ประโยชน์นะครับก็คือโรงกลั่นปิโตรที่เป็นได้ประโยชน์จากปิโตรเลียมที่เป็นขาลง
ค่ะ อืม
มอร์แกนมองอย่างนี้ครับถ้าปี สองพัน ถึง สองพันสาม เนี่ยราคาน้ำมันดิบทรงตัวในระดับต่ำ
ค่ะ
พอปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด หุ้นโรงกลั่นเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ค่าการกลั่นขยับขึ้นสูง
อืม
รอบนี้เขามองเป็นลักษณะคล้ายกันนะครับผมเลยให้น้ำหนักว่ากลุ่มโรงกลั่นน่าจะเป็นหุ้นที่ขึ้นได้ดีกว่าตลาด
อืม ค่ะ
นะครับในรอบนี้เราอาจจะเล่นไปถึงปีหน้าด้วยซ้ำเพราะว่าราคาน้ำมันดิบทรงตัวในระดับตรงนี้มาแล้วเนี่ยนะครับประมาณสองปีปีสองปีละ
อืม ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ปีหน้านะครับแล้วก็ปี สิบเจ็ด ราคาน้ำมันดิบถ้าทรงตัวแบบนี้อยู่นะครับในระดับต่ำเนี่ยค่าการกลั่นน่าจะเป็นบวก
อืม โอเค
แล้วก็กลุ่มโรงกลั่นน่าจะเป็นตัวที่ขึ้นนะครับแม้ว่าต้นน้ำจะไม่ค่อยดีแต่ว่าพวกปลายน้ำกับในกลุ่มที่เป็นกวนปตทเนี่ยตัวใหญ่เลยนะครับก็อาจจะมีโอกาสฟื้นตัวดันดัชนีได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืมอืม อ่า ถ้าดันได้แบบนี้ภาพใหญ่ของเซ็ตประเมินยังไงต่อคะพี่เอก
อ่าโอเคได้ครับอ่าเรามาดูชาร์ตถัดไปนะครับว่าถ้าตลาดเนี่ยเป็นไปตามสัญญาณที่เรามองคือมีภาพการฟื้นตัวนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เราคิดว่า flow ของในแง่ของสถาบันในประเทศเนี่ยยังเป็นตัวที่ขับเคลื่อนตลาดคือมีการซื้อสุทธิต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
แล้วถามปลายปีเนี่ยจะมีเม็ดเงินจากพวก แอล ที เอฟ อาร์ เอฟเข้ามาอีกนะอย่างเช่นเนี่ยฮะมีการซื้อสุทธิต่อเนื่องมาแล้ว
อืม อืม ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมาดูภาพสุดท้ายแล้วกันนะฮะว่าดัชนีเนี่ยถ้าเกิดมีเคสของการปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับมันจะไปมองที่ตรงไหนคือแนวต้านถัดไปนะครับก็ยังคงทรงเดิมฮะว่าเรามองระดับแถวๆสักประมาณ
อืม ค่ะ อืม
หนึ่งพันสามร้อย หรือประมาณเส้นสีแดงๆตรงนี้
ค่ะ
จะเป็นจุดและแนวต้านรอบใหญ่ของดัชนีรอบนี้
อ่า ถือว่าเราเห็นเป้าหมายแล้วว่ารอบเนี้ยการที่เราจะมี catalyst หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพื้นฐาน แล้วก็เทคนิคที่เข้ามา support เราจะไปมองจุดหมายปลายทางเราอยู่ตรงไหนกันบ้างเพราะฉะนั้นเป้าหมายตรงนี้อาจจะได้เห็นใน
ใช่ ได้ ครับ
week หน้า ไหมคะพี่จริงๆแล้วนี่พูดไม่ถูกเลยนะ
ก็ ผมว่า พันสามร้อย ไม่น่าจะยากแต่
ไม่น่าจะยาก
ไม่อยากให้สนใจ index เยอะนะครับ
อ่ะ
เพราะว่าดัชนีเองเนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าดัชนีถ้าเรามองไปแล้วเห็นภาพใหญ่ว่าโอเคเซ็ตเป็นบวก
ค่ะ อืม
เราจะเลือกหุ้นได้ง่ายขึ้นแต่บางทีถ้าเวลาเซ็ตมันลงหุ้นบางตัวก็วิ่งสวนตลาดได้
โอเค
ผมอยากจะให้ดูหุ้นเป็นตัวไปมากกว่า
อืม โอเคค่ะ ซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยพี่เอกมีมาฝากกันด้วยนะคะ ว่าเราจะมา wrap up กันเนาะว่าตลอดทั้งปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง แล้วหุ้นที่ได้ให้คำแนะนำไปเนี่ยถ้าใครทำกันบ้านตามเนี่ยผลกำไรเป็นยังไงกันบ้าง
อืม ได้เดี๋ยวขอแถมท้ายดีกว่านะครับในหน้าถัดไปเนี่ยมันจะมีในส่วนตัวหุ้นที่เราแนะนำไปนะครับอย่างเช่นวันที่ให้คำแนะนำเนี่ยมีหุ้นอะไรบ้าง
อ่าได้ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วปัจจุบันเป็นยังไงนะครับซึ่งที่เรามองหุ้นเนี่ยตอนนั้นคือว่าดัชนีมันลงมาเยอะนะครับแล้วก็เราพยายามหาหุ้นที่มันลงมาแรงๆแล้วเริ่มสัญญาณการฟื้นตัวกลับอันนี้ก็ผมก็จะเขาเรียกว่ารีวิวในพอร์ตว่าหุ้นอะไรบ้างที่เราเคย
อืม ค่ะ โอเค อ่า
recommend ไปนะครับซึ่ง
อ๋อ
คำแนะนำปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีบางตัวที่อาจจะขายตัดขาดทุนบ้างให้ถือต่อ
ค่ะ อืม
หรือว่ามีแนวโน้มการปรับขึ้น
นี่
อันนี้ก็ติดตามได้ใน report ได้เลยใช่ครับ
ใช่ค่ะคอมเซเว่นล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มาแล้ว
อ่าใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นภาพที่นำมาฝากกันสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ในเว็บไซต์ของหลักทรัพย์บัวหลวงก็ดี หรือว่าโทรสอบถามเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือดูกราฟต่างๆได้ที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 แล้วก็ติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นเอง ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสามคนพร้อมทีมงานลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ